วันชิลๆของก้อยนะคะ Day off ของเรานั่นเองนะคะทุกคน วันนี้เราไม่มี plan จะไปทำอะไรเลยนะคะ เราก็นึกขึ้นได้ว่าเราจะต้องมาเขียนไดอารี่ทุกวัน เราก็เลยเปลี่ยนสถานที่จากห้องพักนะคะ มาเป็นสถานที่แห่งนี้ก็คือใกล้หอพักก้อยนั่นเองนะคะ แอปที่ก้อยใช้จดไดอารี่นะคะ ก็จะมีแอป Note ใน iOS ธรรมดาเลยค่ะทุกคน แล้วก็แอป Freeform นะคะ ใช้อยู่ สอง แอปนี้ สามารถจดบันทึกใส่รูปภาพต่างๆได้เลยนะคะ ระหว่างเราจดไปนะคะ เราก็นั่งชมท้องฟ้า วันนี้ท้องฟ้าสวยนะคะ ทุกคนสีธรรมชาติคือแบบหิวใจมากชมวิวผ่านหน้าต่างไปเลย โอเค เสร็จแล้วเราก็เก็บของนะคะ เตรียมตัวกลับห้องกัน วันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วก็เราจะไปซื้อชา เพราะวันนี้รู้สึกปวดหัวมากทุกคน อ่า เราก็เลยแวะชาร้านนี้ร้านโอชยะนะคะ ชาที่ก้อยสั่งวันนี้ก็จะเป็นชามะลิใส่ไข่มุกนะคะ พอได้ชาแล้วก็เดินกลับห้องกันค่ะทุกคน วันนี้เราจะสั่งจุ่มหมูลาบปลาดุกกินที่ห้องกันชิวๆ กินแล้วนอนเลย บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันวันหลังนะคะ